ใช้ชีวิตให้คุ้ม จุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตให้คุ้ม คือทุ่มเทกับการใช้ชีวิตในขณะนี้ ไม่ใช่ใช้ชีวิตซ้ำอยู่ในหัว และไม่ใช่ใช้ชีวิตล่วงหน้าอยู่ในฝัน วันไหนคุณใช้เวลานอน 6 ชั่วโมง ก็แปลว่าวันนั้นคุณเหลือเวลา 18 ชั่วโมงในการลืมตาตื่น คิดเป็น1 ใน 4 ของวัน หากนอนวันละ 6 ชั่วโมงไปทั้งชีวิต ก็แปลว่า มีอายุทั้งหมดเท่าไหร่ ให้หักออก 1 ใน 4 เช่น สมมุติว่าอายุขัยของคุณคือ 80 เอาเข้าจริง คุณก็มีเวลาทำอะไร เท่าที่ 1 สมอง 2 มือ จะทำได้เพียง 60 ปีเท่านั้น นี่คือความจริงนะครับ ชีวิตเราถูกหักอายุไปตามธรรมชาติ ความจำเป็นที่ต้องหลับต้องนอน คนตายอายุ 80 ไม่ใช่แปลว่าได้ใช้ชีวิต 80 ปี ต่อให้เป็นพวกบ้างาน ทำงานหัวหูดับทั้งวันทั้งคืนตลอดศกก็เถอะ ยังครับ ไม่ใช่แค่นั้น ถ้าแต่ละวันคุณเอาแต่เฝ้าเสียดายอดีต เป็นเวลาสัก 3 ชั่วโมง แล้วใช้เวลาอีกร่วม 3 ชั่วโมงในการฟุ้งซ่านถึงอนาคต สิริรวมแล้วคุณปล่อยให้อีก 6 ชั่วโมง หายไปเปล่าๆ โดยไม่มีการใช้ชีวิตแต่อย่างใด เพราะการใช้ชีวิตคือการเอาปัจจุบันไปทำอะไรเพิ่ม ไม่ใช่การนึกถึงสิ่งที่เคยทำไว้แล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว และยิ่งไม่ใช่การนึกถึงสิ่งที่ยังไม่มีสิทธิ์ทำ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า คนทั่วไป ถ้านอน 6 ชั่วโมง หมกมุ่นครุ่นคิดถึงอดีตกับอนาคตอีก 6 ชั่วโมง รวมเป็น 12 ชั่วโมง ครึ่งหนึ่งของวันจึงเหลือเวลาจริงๆ ไว้ใช้ชีวิตเพียงครึ่งหนึ่งของอายุขัย ถ้านึกว่าตัวเลขนี้เกินจริง ก็ลองเฝ้าสังเกตกันเอาเอง นับดูว่าเฉลี่ยแล้วคุณนอนกี่ชั่วโมง แล้วหานาฬิกามาจับเวลาว่า คุณอยากปล่อยใจให้เหม่อลอยไปหาอดีตกับอนาคตรอบละกี่นาที กว่าที่จะดึงสติมาอยู่กับเนื้อตัวตรงนี้ หรือการงานตรงหน้า คุณอาจคิดว่าไม่เห็นจะเสียดาย ในเมื่อได้ใช้ชีวิตสบายๆ เรื่อยเปื่อย ตามความพอใจเสียอย่าง ตอนยังมีโอกาสคิดสบายๆ เรื่อยเปื่อย ก็น่าจะอย่างนั้นแหละครับ แต่พอถึงเวลาโดนเช็คบิลตอนจบขึ้นมา ที่เคยรู้สึกไม่เสียดายนั้น ก็เชื่อเถอะว่าจะกลายเป็นแสนเสียดายจับจิตจับใจ นโยบายที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใช้ชีวิตให้คุ้ม ควรออกตัวจากการตกลงกับตนเองชัดๆว่า เราจะสูญเสียปัจจุบันให้กับอดีต และอนาคตน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จี้ลงไปให้ชัดๆ พอรู้ตัวว่าบ่นอะไร เช่น สมมุติว่าย้อนเวลากลับไปได้นะ ต้องรีบแก้ใหม่ สั่งตัวเองทันที อย่ามัวสมมุติว่าย้อนเวลาได้จะแก้อะไรอีก แต่สมมุติว่าถ้าสำนึกได้เดี๋ยวนี้จะมีความคิดไหนให้เปลี่ยนบ้าง อีกอย่างคือการตกลงกับตัวเองว่าจะไม่กังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้หรือวันหน้า แต่จะขยันทำทุกอย่างในวันนี้ เพื่อให้สบายใจว่าได้ทำรากของวันพรุ่งนี้ไว้ดีที่สุดแล้ว ถ้าจะต้องเอาวันนี้ไปเกี่ยวข้องกับวันหน้า ก็คือคิดอ่านวางแผน ไม่ใช่ให้ถูกพรุ่งนี้ปล้นด้วยอาการกลุ้มเปล่า หลังจากตกลงใจได้ว่าจะเอาแต่ละวันนี้ เมื่อวานไม่เอาพรุ่งนี้ไม่เอา คุณจะพบว่าการหลงใช้ชีวิตแบบสมมุติว่า หายไปกลายเป็นใช้ชีวิตแบบมีอะไรต้องทำเสียได้ หากคุณตกลงใจแล้ว แต่ยังคงติดอยู่ในอดีตและถูกดูดไปหาอนาคต ก็ต้องสำรวจดูว่า เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น สำรวจความคิดตัวเอง จับให้ได้ ไล่ให้ทัน ว่าถ้ารวมความคิดทั้งหมดเป็นกลุ่มก้อน และกรองให้เหลือคำคำเดียว มันคือคำว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้ารู้ตัวว่ากำลังโดนบั่นทอนกำลังใจ ลองหาคำสำคัญจากในหัวของตัวเองดู คุณจะพบว่ามีคำบางคำผุดขึ้นมาบ่อยกว่าคำอื่น เช่น เป็นไปไม่ได้หรอก คำคำนี้อาจเป็นเสียงออกมาจากปากของคนอื่น แต่เวลาที่มันแปลเป็นความคิดของคุณเอง ก็มักมีการเสริมเติมคำใหม่ๆเข้าไป เช่น ทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องพยายามหรอก ถ้าเป็นเช่นนี้ ก็ต้องสังเกตดูตามความเป็นจริง เอาของจริงในหัวมาตีแผ่ จนกว่าจะเข้าใจว่าเสียงจากอดีต ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตใดๆ ที่ยับยั้งคุณไว้จากการลงมือใช้ปัจจุบันให้คุ้ม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสูญเปล่า ยิ่งให้ค่ามันมากขึ้นเท่าไร ก็ยิ่งลดค่าชีวิตลงเท่านั้น อาการตาสว่างที่เกิดขึ้น จะช่วยให้คุณรู้ชัดว่า เสียงใครบั่นทอนกำลังใจเรา ก็ไม่เท่าเสียงในหัวบั่นทอนกำลังใจตัวเอง หลังจากตาสว่างมากพอ คุณจะพบว่าตัวเองใช้ชีวิตได้คุ้มขึ้น และตระหนักว่าชีวิตที่คุ้มที่สุด คือชีวิตที่มีแต่ปัจจุบันดีๆ อยู่ในใจมากที่สุด ไม่ปล่อยให้ใจกำอดีตเน่าๆ ตลอดจนอนาคตเสียๆ ไว้อย่างสูญเปล่า แม้เมื่อตาสว่างแล้ว จะเหลือเวลาอีกเพียง1วันในชีวิตนี้ ก็จะเป็นเวลา1วันจริงๆ กลั่นเอาประโยชน์จากทุกนาทีให้มากที่สุด ไม่หยุดชีวิตอยู่กับการห่วงไปข้างหลัง หรือแม้กระทั่งหวังไปข้างหน้า 1วันอันทรงคุณค่าอาจเทียบได้กับ1ปี หรือ100ปีที่สูญเปล่าของคนอื่น พระพุทธเจ้าเคยตรัสเปรียบเทียบคุณค่าของอายุไว้อย่างน่าจดจำดังนี้ ผู้มีความเด็ดเดี่ยวในการรักษาศีล มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนทุศีล จิตใจไม่มั่นคง ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100ปี ผู้มีปัญญาแน่วแน่พิจารณาธรรม มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไร้ปัญญา จิตใจไม่มั่นคง ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100ปี ผู้ตั้งใจประกอบความเพียร มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนเกียจคร้านที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100ปี ผู้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและเสื่อมไป มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้พิจารณาเห็นทางดับทุกข์ได้ถาวร มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นทางดับทุกข์ได้ถาวรที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้พิจารณาเห็นธรรมขั้นสูงสุด มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นธรรมขั้นสูงสุดที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี